สองผีขยี้หงส์ ขยี้อะไรวะ
อืมโอ้โหสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
นะฮะอ้าวสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สองผีขยี้หงส์
ครับ ทำไมหน้าตาดูสองคนมันซึมเศร้าอะไรอย่างนั้น
เพราะผมไม่ได้โดนขยี้ฮะเพราะผมไม่ได้โดนขยี้
ฮะ ไม่โดนขยี้นะ
เพิ่งจบไปเมื่อกี้เลย
ครับผม
จบไปเมื่อกี้เลยคือผมเนี่ยก็
ครับ
ครับ
เฉยๆนะผมไม่ดีใจอะไรเพราะว่าก็แค่ชนะทีมเล็กๆจากเมืองแมนเชสเตอร์ทีมนึง
ใช่ ใช่ฮะเป็น
เพราะว่าแมนเชสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่า is blue
แมนเชสเตอร์ is blue
ใช่แมนเชสเตอร์เนี่ยสีฟ้าไง
ใช่ครับ
ครับ
เออแล้ว is red นี่คืออะไร
ทีมสีแดงของเมืองแมนเชสเตอร์
คือทีม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไงแมนเช
น่าจะเป็นเอฟ ซี เอฟ ซี ยูไนเต็ดออฟแมนเชสเตอร์
เอา
โอ้
เป็นทีมจากคอนเฟอเรนซ์ลีก
ครับผม
นี่ไม่เอาแล้วนะแมนยงแมนยูนะ
ครับผม
ไม่เอานะก็เอานี้ดีกว่า
ทีมทีมอย่างนั้น
เออ
โอ้เล่นเห็นเห็นแล้วก็เบื่อ
เออจริง มันแย่อะ
อะไรก็นักกันหาก็ไม่รู้
เออ อุ้ย
ถามว่าบุกไปเขาเนี่ยไปแอนฟิลด์เนี่ยไปสู้เขาไหมถามว่าบุกไปสู้ไหมมันไม่สู้เลย
เออ
มีคนเดียวสู้วันนี้
ใคร
เดปาย
โอ้
โอ้โหไอ้ฟรีคิกลูกนั้นเห็นจำได้ไหม
ยิงยิงจากนอกกรอบเขตโทษ
ครับผม
ปั่นสายก้อย
โอ้เข้าประตูไปเลย
เลี้ยวออกนอกประตู
โอ้โหจะมาคุยทำไมล่ะเอออ่ะก็เพิ่งจบลงไปนะ
ครับ
ฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบสิบหกทีมสุดท้าย
อารมณ์มาเต็ม
นัดแรกลิเวอร์พูลนะครับเปิดถิ่นแอนฟิลด์นะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองต่อศูนย์ เป็นไงฮะ
ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณแล้วที่ช่วยยิงแค่สองศูนย์
เออ
จริงๆควรโดนเยอะกว่านี้เออ
ถามว่าวันนี้เนี่ยถามว่าวันนี้ถ้าเป็นเซร์คิโอโรเมโรลงมาเจ็บไหม
โดนโดนเยอะเหมือนกันนะวันนี้เดอาช่วยเยอะ
โดนยับเลยนะ
โอ้
นะ
เดเคอาร์ไม่ได้อยากช่วยหรอก
เออ
เดเคอาร์รำคาญแล้วมันจะเล่นอะไรกองหลังจะปล่อยอะไรกูขนาดนั้นวะ
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนสองศูนย์ก็ยังไม่ตกรอบนะถือว่าลิเวอร์พูลแค่กุมความได้เปรียบ
ครับครับครับผม จริงเหรอ
นัดหน้าเนี่ยต้องไปเจอโอลด์แทรฟฟอร์ดไงแต่ว่านัดนัดหน้าผมไม่สนละ
อ่าไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
สัปดาห์สัปดาห์ก่อนสัปดาห์ก่อนรายการเรา
ฮะ ครับ
ครับ
พี่บู๊พอจำได้ไหมฮะว่าเราอะไรกันไว้
เอ๊ะแล้วเราเราเรามีอะไรสัญญาไง
เราหลังจากที่ผมโดนคาไปแล้วใช่ไหมเนี่ยพฤหัสหน้าวันที่สิบมีนาคราวนี้เราไม่คาละเราจะมาแต่งหน้ากัน
หน้าไปหันหน้า อ๋อเออดีดีดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคือสำอางมัน
ฮะ
basic ไป
เอาอะไรแต่งอ่ะ
เอาสีไม่สีสีน้ำดิ
เอาว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่า
เออ
ผมว่าคนได้เขียนเนี่ย
ครับ
มันมันน่าจะพีคนิดนึงผมผมใจอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรานัดกันว่าถ้าเกิดใครแพ้เนี่ยจะเอาสีมาป้ายหน้า
ครับ ถูกต้องนะฮะ
นะครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือวันนี้ไม่มีใครซื้อสีมา
ใช่
ดังนั้นก็เลยล้มเลิกไป
ล้มเลิกไปแต่ว่าเราอื่นมาแทน
อ๋ออ๋อมีอย่างอื่นเหรอ
ไม่อย่างอื่นอย่างอื่นมาแทน
คือจากสี
เออ
เป็นขี้
ไม่ใช่เป็นขี้จะโหดร้ายเกินไป
ฮะ ครับผม
นะฮะทั้งคนขี้และคนที่ไม่ได้ขี้ก็ไม่กล้าหยิบขึ้นมา
ครับ
ดังนั้นก็ต้องเอาอย่างอื่นมาแทน
ผม
ใช่
นะฮะ
อุตส่าห์ไปขี้รอ
โอ้โหไม่ไหวครับ
ซึ่งได้เตรียมมาแล้วใช่ไหม
ฮะ
ใช่ซึ่งจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราติดตามกัน
ครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่แดนประหารแล้วนะฮะอยู่ที่ศาลไคฟงนะครับหลังจากที่เราเนี่ยสองเราบอกว่าสองผีขยี้หงนะครับสองเด็กผีที่นั่งอยู่เนี่ยกับหนึ่งเด็กหงเนี่ยเดิมพันเอาไว้ว่าถ้าใครแพ้เนี่ยจะโดน สีป้ายหน้านะฮะนี่ครับ อันนี้สีจริงครับ มีทั้งสีขาวและสีชมพูนะฮะเราไม่ได้ทำเล่นๆนะครับ จะเป็นการลงโทษนะฮะสำหรับการแพ้ครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอสั่งเสียนิดนึง
ดูฮะ อะไรครับได้ครับได้ครับ
ขอสั่งเสียนิดนึง
มีอะไรจะพูดก่อนไหมฮะ
ครับผม ต้องบอกว่าหลุยส์ฟานกัลแก้เกมได้ดีมากนัดนี้
ครับผม
นะครับหมด สี่สิบห้า นาทีลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์
ใช่
อืม
ถอดกองหน้าแล้วส่งกองหลังลงมาครับผม
แล้วกองหลังก็เป็นคน assist ให้ด้วย
ใช่
ไมเคิลคาริกใช่ไหม
นี่คือคาริก
Man of the Match เลย
ครับผม
ครับผม
เอาแบบว่าปราณีหรือว่าแบบไม่ปราณีฮะ
เอาแบบไม่ต้องมานีครับ
ไม่ต้องปราณีนะ
ผมเป็นคนใจใจอยู่แล้ว
แม่
ครับผม
ที่จริงผมก็ไม่ค่อยอยากทำเลยนะ
แล้วแล้วแต่
แต่มันเป็นกฎ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืมดูนะฮะดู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 นะฮะ
อื
โอ
ขยำ
้
ม
ก่อนนะฮะขยำก่อนนะฮะ
ย
เดีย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 
เดี๋ยว
เอาฮะ
ไอ
เอาละฮะ
ไอคนรอเนี่ยเสียวเออ
โอ้โห เอาเอายังครับเอายังครับ
อ่ะ
เอาแบบเบาๆเบาๆก่อนแล้วกัน
โอ้โห
นิดหน่อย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 นะนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะโอ้ยเลอะ
โอ้ โอ้
นิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เอา
ย
เอานั่งนี่ครับมา มามานั่งครับมานั่งครับ มานั่งครับนั่งครับนั่งครับ นั่งครับ เฮ้ยไม่ไปคิวดิเอาเอาครับเอาครับเอาครับเอาฮะอืมเบาเบาเบาสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ โอ้ นี่แหละครับ เอาละฮะ นี่คือบทลงโทษของผู้แพ้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะโดน
สามศูนย์
เออ
ถ้าลิเวอร์พูลแพ้หนึ่งต่อศูนย์ผมโดนด้วยแต่ว่าคนตกรอบโดนหนักกว่านะ
เออแต่ถ้าแมนยูชนะสามศูนย์
อ่า ก็ผมโดนคนเดียวไง
แล้วถ้าเป็นลิเวอร์พูลชนะสามศูนย์
ก็โดนอีกโดนอีกนะครับเอาเป็นว่า
เลอะแล้วล้างก่อน
วันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สองผีขยี้หงส์ ขยี้อะไรวะ